ไม่จริง นี่ นาย แผนเขาตายไปแล้ว
คุณจำสิ่งนี้ได้ใช่ไหมครับ ผมเก็บมันไว้ติดตัวตลอด
ไม่กี่คน ที่จะเคียงข้างกัน
ฉันเคยให้ของสิ่งนี้ไว้กับแผน
ไม่กี่คน ที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง
แผน
ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป
ใช่ครับ ผมคือแผน
กับฉัน
คนที่รัก และเทิดทูนคุณไพลิน
ไม่กี่คน
ตราบจนวันตาย
ที่จะรักฉันจริง
แผน
ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ
นี่
ในชีวิตที่ล่วงเลยมา
แผนจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ
นายยังไม่ตาย แผนยังไม่ตาย
ให้กุมมืออยากฝากชีวิต
แผ น
และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก ดีๆ
นี่ ตอบฉันมานะนายยอด ทำไมนายต้องโกหกฉันด้วย พูดมานะไม่งั้นโดนดีแน่ พูด
โถ่เอ้ย จะมาถามอะไรตอนนี้ล่ะครับคุณไพลินกำลังกอดเลยนี่
กอดเหรอ
โอ้ย คุณไพลินเดี๋ยว คุณไพลิน นี่ ผมคิดดูแล้ว เอาไว้ผมจะบอกคุณ ตอนที่เรามีลูกกันแล้วดีกว่า
นี่น่ะนายยอดสะอาดยิ่ง
แม่ กว่าจะได้หัวใจคุณไพลิน ไม่ง่ายเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ยอดสะอาดยิ่งขอลาไปก่อน จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
ไม่แพ้จะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายขอไว้ลาย ให้หุบพญาเสือ ไม่มีใคร ล่วง